อืม
เออ ถูกไหม
อ๋อเขากำลังท้องอยู่เนาะ
ถูกไหม
แมวท้องแก่นะฮะ
บอกถูก
เนี่ยสังเกตตัวนี้จะมีตัวเลขนะครับ ให้ผู้ชมสังเกตตัวนี้จะมีตัวเลขนะ แมวท้องแก่ กี่เดือนกี่เดือนคลอดเนี่ยอีกนานไหมเนี่ยพี่น้อย
ประมาณ บุ๋มแมวกี่เดือนคลอดนะ
สองหกสิบวัน
สองเดือน
หกสิบวันเป๊ะอ่ะคลอด
แมวนี่นะ
ใช่แมวหมาเหมือนกัน
อืม
หมาก็หกสิบวัน นับได้เลยมันทับวันไหนนะ ตั้งแต่วันที่มันทับนับไปเลย
ก็ไอ้ไข่ใหญ่มันทับอยู่แล้วไอ้ไข่ใหญ่ตาย แล้วมา มันก็ไม่มี
แสดงว่าไข่ใหญ่มันทับไม่ติดไงตอนนั้นอ่ะ
เออ
เนี่ยอันนี้เลขสี่
นี่ไอตัวดำหรือเปล่า
อ่าสี่
นี่เลขสี่นี่ห้า
ห้า
ตัวสุดท้ายนี่เป็นหนึ่ง
แมวหมาหกสิบวัน
แต่สี่แต่ห้าหนึ่งออกไปแล้วนะ สี่ห้าศูนย์อ่าออกไปแล้ว
หนึ่งก็เป็นเจ็ดได้นะ
เนี่ย
นะครับ
มันนี่ครับ ดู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 
<laughs>
ดูดูดู
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
ตั้งขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เราไม่ต้องเข้าดูเราดู
อ้าวเอาแล้วแมวท้องแก่นะครับอันนี้จะเป็นรถ
ดูหวยอ่ะ นั่นแหละ
นี่นะครับแมวท้องแก่วัดกู้
อืมขึ้นมาอีกแล้ว ขึ้นมาอีกแล้ว อืม
ใช่
สะพายข้างหลังมันเห็น
หือ
สี่ห้าหนึ่ง
ถ้าต้อง
เนี่ย
สี่ห้าหนึ่ง
ถ้าว่า ของผมโดยตรงมันจะเป็นยูทูบ
สี่ห้าเจ็ด สี่ห้าเจ็ดเนาะพี่น้อยเนาะ
ใช่
สี่ห้าหนึ่งกับสี่ห้าเจ็ด
อืม
อืม
เอาเอาของยูทูบทั่วเลยนะ
ก็
ส่วนมากจะไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าของ
ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอันนี้
ในเพจที่ดูดูดไปอ่ะ
อ่า เป็นทะเบียนที่แมวท้องแก่ที่เลือกกระโดดขึ้นเมื่อกี้นะครับ ก็เห็นกันเลยนะครับ เจ็ดห้าหก
<laughs> ใช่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 
เจ็ดห้าหกเจ็ดห้าเก้านะฮะ
ของจริง
แต่เมื่อกี้ลายที่ลำตัวเป็นสี่
หมดน่ะ
ห้าเจ็ดหรือไม่ก็สี่ห้าหนึ่ง
แต่คนทั่วไปเขาจะจะจะพูดติดปากว่าเพจไงอ่าเพราะเพจมันเพราะคนมันจะชินกับ เฟซบุ๊กเพจใช่ไหม
อ่า นั่นแหละ ยูทูบ นั่นแหละ ดูทั้งวัน วนอยู่นั่นแหละ
ช้อปปิ้ง อืม
โชคก็ไปว่านเกต
อืม เอาไอ้โชคนะ ไอ้โชคนะ
ไปว่อนเพจนะ
ทะเบียนรถเราจะออก
นี่แหละออกงวดนี้แหละครับ
คนถ่ายได้
เออ
เจ็ดห้าหกหรือเจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้า อืม
ออกบ่อยนะสองตัวเลย
คนถ่ายได้วิวพันหนึ่งเพจหมดไปนี่ได้เป็นหมื่น
ขนาดสามแปดยัง
เออสามแปดมาแล้วมาอีกน่ะ
มาแล้วมาอีก
ไอโชคก็ดันจับมาให้อะไรแปดสามเจ็ด มันก็ยังออกแปดสามอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ไอโชคงวดที่แล้ว จิกทีเดียวเลยนะจิก
เออเออมันโหดีดจิกดีดจิกดีดเลยเนาะ
เสร็จ ใช่จิกดีดจิกดีด
งวดนี้ไอ้โชคผมจับได้สามเจ็ดนะพี่น้อย
สามตัวรวด ของพี่นะ
เออ สามเจ็ด
เออสามเจ็ด
ของผมผมจำไม่ได้มันเลขอะไร
สามเก้าสาม
เออ ใช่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 สามสามอะไรนะสามสองรอบนะสามเก้าสาม
<laughs> ใช่ สามสามก็ได้
ครับ
เมื่อวานเด็กเขาอุ้มเด็กมาก็
สาม สามมาอีกเหรอ
เอาสามสามสามเห็นไหม
เออ